ผมเองดีใจนะ ที่ท่านอดีตนายกทักษิณไปพูดที่อุดรนะ ว่าคนชื่อทักษิณกลับมาแล้วไปบอกไอ้พวกพ่อค้ายาด้วย แสดงว่าเดี๋ยวท่านก็ต้องกระซิบบอกผบ.ตร.กระซิบบอก เพราะท่านเป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีไง อยากให้ปราบด้วยมาตรการรุนแรง แต่ไม่ได้ฆ่าตัดตอนแบบเก่านะ คือไอ้พวกค้ายารายใหญ่เนี่ยมันจะได้หยุด ไอ้ส่วน พวกยึดทรัพย์ ก็ต้องยึดทรัพย์กันให้แหลกลานเลย เป็นผลงานออกมาให้ชาวบ้านเขาเห็น นะครับผมดีใจครับพี่ทักษิณออกมาพูดอย่างนี้ขออนุญาตเรียกพี่นะครับ พอพี่ออกมาพูดอย่างนี้ ออกมาช่วยเถอะครับ มันกลัว นะมันไม่กลัวก็ต้องทำให้มันเห็นบ้างว่าเราเด็ดขาด นะครับ ผมพร้อมที่จะงานนะ พร้อมที่จะช่วยงานนะครับ ตั้งเป็นศูนย์มาเลยนะครับไม่ต้องมีตำแหน่งไม่ต้องมีเงินเดือนแล้วครับ กำหนดเป้าหมายมาเลยครับ ท่านกำหนดเป้าหมายมาเลย ผมยังพอมีแรง ยังมีลูกน้องมีพรรคพวกอยู่ ให้รายใหญ่ๆแล้ว กฎหมายไปไม่ถึงก็ต้องหามาตรการที่จะหยุดให้ได้ นะครับ หยุดให้ได้ ท่านหลวงท่าน พลตำรวจโทภานุรักษ์หลักบุญเลขาปปส.ก็ต้องยึดกันให้กระจัดกระจาย ยึดให้หมดเครือข่าย ยาเสพติดยึดทรัพย์กันให้แหลกลานเลยนะครับ ท่านทวีก็ดีท่านรัฐมนตรีทวีสอดส่อง ทวีเป็นคนทำงานดี และจริงจังอยู่แล้ว นะครับ มันได้จังหวะบุกแล้วในเมื่อกองทัพฝ่ายรัฐบาลเนี่ยพร้อมอนุทิน เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็โอเคอยู่แล้วพร้อมลุยอยู่แล้ว ได้รัฐมนตรีทวีรัฐมนตรียุติธรรม ไอ้หลวงเป็นเลขาปปส.ตาย เป็นผบ.ตร.ท่านตายไม่โหดแต่ไม่ขัดแล้วครับ แล้วมาวางตัว ไอ้ผู้บัญชาการปส.ไอ้เม่นขาวมาเป็นผู้บัญชาการปส.เนี่ย จังหวะบุกมาแล้ว จังหวะบุกมาแล้ว นะครับ รัฐมนตรีสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเอาไปบำบัดผมว่าไอ้ที่ส่งศูนย์ ทุกวันนี้ มันไม่ได้ผลครับ เอาไปส่งโรงพยาบาลส่งศูนย์บำบัดออกมาแม่งก็นั่นอีก เราแยกไอ้พวก หลวงเอ้ยบอกท่านสมศักดิ์พี่สมศักดิ์นะ บอกท่านทวีอะ กำหนดเสนอนายกไปเอาไอ้พวกบ้ายาคลั่งยาที่มันควบคุมไม่ได้ที่ตำรวจต้องเอาไม้ค้ำไปจับเนี่ย 2,000 กว่าคนเนี่ยเอาไปส่งแม่ตะลุเตาโมเดลก่อน2 ปี และสังคมจะปลอดภัยตำรวจก็ไม่ต้องเอาไม้ไปค้ำชาวบ้านเขาก็รู้สึกปลอดภัย นะครับก็บำบัดรักษากันไปนะครับ และเรือนจำเนี่ย เราอย่าไปเรียกเรือนจำสร้างที่บำบัดพิเศษ นี่มันสบายไงเอาไปบำบัดในค่ายมั่งในศูนย์มั่งนอนห้องแอร์ มีอาหารกินโน่นมึงต้องไปนอนในรั้วลวดหนามโน่นเกาะตะลุเตา ขังเขาไว้เป็นแสนแสนคนน่ะตรวจแล้วใครไม่เลิกนะ ตรวจปัสสาวะเจอยังเสพอยู่ส่งเลย1 ปี นะครับเอาไปบำบัด1 ปี ขังให้เป็นแสนคน200,000 คน300,000 คนอะไรก็เอาไป นะครับ มันจะได้ไว้ขู่เด็กได้ไง ตรวจปัสสาวะเจอนี่มึงยังไม่เลิกเหรอ อีก15 วันกูตรวจเจออีกนี่กูจะบอกตำรวจนะ ส่งตะลุเตาเลยนะปีหนึ่งเลยนะ แล้วมึงไม่ได้ไปอยู่สบายนะมึงต้องไปทำงานทุกวันนะ ไม่ทำงานก็ไม่มีข้าวกินนะถ้านอนเจ็บเอ้ยไม่ไหวแล้วครับผมทำงานไม่ไหวก็ไม่ให้ข้าวแดก ให้กินวันละมื้อแต่ถ้าขยันทำงานก็ให้2 มื้อขยันหน่อยก็ให้3 มื้อ ฝึกวิชาชีพไปอะไรไป หนึ่งมันจะได้เข็ดไอ้พวกเสพจะได้กลัวทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ใช่ไปตรวจเจอเม็ดหนึ่งสมัครใจบำบัดมันก็ได้ไปบำบัดครับเม็ดเดียวที่ตามท่านรัฐมนตรีออกกฎกระทรวงมาดีขึ้น ดีกว่าไอ้5 เม็ด แต่มันก็เป็นช่องว่างครับ ต้องไม่ให้มีแม้แต่เม็ดเดียวเลย แค่ตรวจปัสสาวะเจอว่าเสพมึงก็ต้องไป บำบัดแล้วปีหนึ่ง ไม่ได้บำบัดแถวบ้านครับเอาศูนย์รวมเลยรัฐบาลเป็นแม่งานเลย ถ้าตรวจเจออำเภอเทิงอำเภอเบตงมันก็ส่งอำเภอเบตง มันยังอบอุ่นใจอยู่ ถ้าไปเจออำเภอเบตงมึงเสพยานะ ก็มาตะลุเตา มันต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปไง พื้นที่ไม่พอก็หา พื้นที่อื่น เสริมไป เอาจริงๆจังๆนะครับ แววกาแฟมาแก้วไหมเอสเปรสโซ่ และไอ้ กับเด็กเนี่ยเราต้องหวังดีกับเด็กนะ คนติดยานี่ผมเมตตานะผมไม่ได้มองว่าเขาชั่วร้าย ไปฆ่าไปแกงทิ้งนะผมมองเป็นลูกเป็นหลานนะ แต่ถ้าไม่เลิกเนี่ยกูตีมึงนะ กูตีมึงนะ คุยดีกันไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องลงโทษกันบ้างตีนะครับ มันต้องดุด้วยครับ คนใจดีมากไม่ได้ฮะ มันสงสารไงครอบครัวใครลูกหลานติดยาเข้าไปคนเนี่ยโอ้ยพ่อแม่หัวใจสลายเลย หัวใจสลายเลย นะครับ